สวัสดีค่ะวันนี้ครัวออดี้จะมาทำเมนูแกงคั่วกระดูกหมูนะเนี่ยจะทำ ดูวิธีทำได้เลยก็จะมี ชะอมเอ้ยอันนี้ชะอมอันนี้ชะพูมันชะชะเหมือนกัน อันนี้จะใช้เป็นพริกแกงใต้นะวันนี้ซื้อมา กะทิ เริ่มแรก กระทะร้อนแล้วเราจะใส่ พริกแกงเข้าไปก่อน เหมือนเดิมจ้าครัวของเรา จะมี พริกแกงใต้นะวันนี้ พริกแกงใต้ก็จะออก นะมาคั่ว เราจะคั่วพริกแกงใส่กับกะทิก่อนนะมันจะหอม หอมกะทิมาก นี่เราจะใช้เป็นแบบ กะทิกล่องเล็กนะก็อยู่ที่ความชอบของใครของมัน เพราะว่าเราไม่ได้ชอบกินมันมากมายเราก็จะใส่ไม่เยอะ ใส่ พริกแกงอีกนิดนึงก่อน ไว้ เป็นคนกินเผ็ด หอมฉุยฉาย โอเคเดี๋ยวเราคั่วไปเรื่อยๆก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะ ตอนทำวิธีต่อไปให้ดูอีก เดี๋ยวให้มันคั่วเดือดๆกะทิแตกมันก่อนแกงคั่วต้องกะทิแตกมันนะคะ อันนี้จะเป็นหมูนะวันนี้เราจะแกงคั่วใส่หมูอันนี้หมูกับน้ำซุปแล้วก็เกลือ อันนี้ที่เราคั่วเสร็จนะ เราจะเทใส่เลย อันวันนี้เราจะไม่เอามาผัดรวมกัน นี่จะเป็นกะทิที่เหลือเราจะเทใส่เลยค่ะ กระดูกหมูนี่เราจะตุ๋นจนกระดูกหมูเปื่อย แกงคั่วต้องน้ำขลุกขลิกนะคะ น้ำเยอะไม่ได้ ไม่งั้นจะไม่เป็นแกงคั่ว อันนี้น้ำปลานะ เราจะใส่น้ำปลา เราจะใส่ไปนิดนึง เพราะว่าในหมูกับน้ำซุปเราตุ๋นใส่เกลือไว้แล้ว อันนี้จะเป็นน้ำตาลนะ ใส่ไม่เยอะ เพราะว่าครอบครัวเราไม่ค่อยกินหวานจัด อาจจะมีหวานปลาแล่มปลาแล่ม ก็ให้มันเดือดหน่อย ก็ประมาณนี้ค่ะ แกงคั่วก็ใส่เครื่องปรุงไม่เยอะหรอก อยู่ที่ว่าใครจะชอบกินแบบไหน เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้ให้มันกะทิแตกมันสักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ผัก โอเคค่ะ เดือดแล้วประมาณสัก10นาทีผ่านไปเนาะ เพราะว่าหมูเราสุกแล้ว เราแค่ต้องการให้กะทิแตกมัน แล้วก็เครื่องเข้าไปให้มันเข้มข้น เราจะใส่ชะอม แล้วก็ชะพลูลงไปเลยนะคะ ชะอมกับชะพลูมารวมกัน โอ้โห กะทิมันๆ หอมๆ อันนี้แกงคั่วเราจะแบบใช้ได้หลายแบบเนาะ บางคนก็จะเป็นแกงคั่วหอยขม แกงคั่วอะไรก็ได้ แต่ว่าเราไม่มีหอยขม เราไปซื้อไม่มีวันนี้ เราได้กระดูกหมูมาทำแทน เพราะว่าเรามีกระดูกหมูในตู้เย็นอยู่ นี่ ก็เนี่ยค่ะ ใส่ให้ผักสลบลง หน้าตามันก็จะประมาณนี้ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ก็แค่นี้ค่ะ ไม่มีอะไรมากมาย แกงคั่วของเรา รสชาติก็จะออกเค็มๆ หวานๆ มันๆ ไม่หวานมาก ก็อยู่ที่ว่าใครจะชอบยังไง รสชาติตามใครตามมัน โอเค คลิปนี้จบแล้วนะคะ นี่แกงคั่วน่ากินมาก